ดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสูตรดับล่างสามสูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนครับท่านผู้ชมครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมได้ลงคลิปดับสิบ ล่างไปสามสูตรและก็หน่วยล่างสี่สูตรนะครับท่านผู้ชมวันนี้ เรามาชมดับล่างสามสูตรหลักของเรากันต่อเลยนะครับสำหรับ ดับล่างสามสูตรงวดที่ผ่านมานะครับดับเอาอยู่ทั้งสามสูตรนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีการปรับเพิ่มใหม่หนึ่งสูตรนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่า สามสูตรหลักของเรานั้นเนี่ย มีสูตรหนึ่งซึ่งผมยังไม่มั่นใจเนื่องจากเขาไปชนกับ สูตรเด่นบางส่วนนะผมก็เลยถ้าไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่นำมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ผมจะเอามาเฉพาะสูตรที่มั่นใจว่าดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมตามสูตรของผมและตามความมั่นใจของผมนะครับ โดยผมได้เพิ่มสูตรนี้ครับสูตรสองเนี่ยเข้ามาเพิ่มซึ่งยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม ส่วนอีกสองสูตรยังเป็นสูตรหลักเดิมของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเอาสูตร ดับล่างสูตรเดิมมาให้ดูก่อนดูด้วยหลังจากที่เราคำนวณ สามสูตรนี้เสร็จนะสูตรหลักสามสูตรนี้เสร็จเรามาดูสูตรแรกกันเลยท่านผู้ชมครับ สูตรแรกใช้แสน บวกหมื่นบวกพัน บวกร้อยบน บวกสิบบน บวกหน่วยบนและก็บวกสิบล่างนะครับ ส่วนสูตรสองใช้หน่วยบนคูณสาม บวกหน่วยล่างคูณสองบวกสี่นะครับ สูตรสามใช้แสนบวกหน่วยล่างบวกร้อยหนึ่ง บวกสิบสองบวกหน่วยสี่บวกเก้าผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ไปบวกอีกแปดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับ สถิตินะครับผมใช้งวดที่ออกสามศูนย์นะครับมาเป็นงวดแรกในการทำสถิติให้ท่านผู้ชมได้ชมนะใช้งวดที่ออกศูนย์เก้ามาเป็นตัวคำนวณนะครับ เรามาดูสามสูตรสถิติสามสูตรพร้อมๆกันเลยแล้วไปคำนวณทีเดียวกันเลยทั้งสามสูตรครับท่านผู้ชมครับ ก็สถิตินะครับ สองสูตรนี้เนี่ยยัง สูตรแรกนี่ยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมสูตรสองก็ รู้สึกว่าจะยังไม่หลุดนะอ่า ส่วนสูตรสามนี่เขาหลุดหนึ่งงวดครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ ก็เป็นสูตรที่ผมมั่นใจว่าเขาดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมถึงจะเอามาลงให้ แล้วก็เป็นความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มส่วนตัวนะท่านผู้ชมตามสูตรของผมนะ มันอาจจะไปชนกับเด่นของคนอื่นก็ท่านถ้าชนเด่นกับท่านของท่านท่านก็เลือกเด่นนะครับท่านผู้ชมผมเป็นเพียงให้แนวทางนะ เรามาดูสูตรแรกนะครับ แสนก็คือแปดบวกหมื่นก็คือศูนย์บวกพันก็คือสามร้อยบนก็คือสี่ สิบบนก็คือแปดหน่วยบนก็คือหนึ่ง สิบล่างก็คือเก้านะครับก็เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะแปดบวกสี่ได้สอง สามบวกศูนย์ได้สามแล้วก็ได้แปด แปดบวกสองได้สิบนะ แล้วก็เหลือสามนะครับท่านผู้ชมครับก็สูตรหนึ่งดับสามนะ ส่วนสูตรสองใช้หน่วยบนคูณสามหน่วยบนก็คือหนึ่ง หนึ่งคูณสามก็คือได้สาม หน่วยล่างเป็นศูนย์นะศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์นะบวกสี่คงที่ บวกกันได้เท่ากับเจ็ดท่านผู้ชมสามบวกสี่ก็ได้เจ็ดนะ ส่วนสูตรที่สามนะครับ แสนก็คือแปดหน่วยล่างก็คือศูนย์ ร้อยหนึ่งก็คือหนึ่ง สิบสองก็คือศูนย์หน่วยสี่ก็คือเจ็ด และก็บวกเก้าคงที่นะ เอ่อรวมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ได้สิบห้านะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้ามาบวกหกก็เป็นสิบห้านะแล้วก็เอาห้าไปบวกกับแปดนะครับท่านผู้ชมแปด นะครับ ก็ได้ได้สิบสามนะเพราะฉะนั้น สูตรสามก็คือได้ดับสามนะทั้งสามสูตรหลักดับล่างงวดนี้ท่านผู้ชม สูตรหนึ่งดับสามสูตรสองดับเจ็ดแล้วก็สูตรสามดับสามก็คือดับสามกับเจ็ดผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างวดนี้ดับล่างไม่มีสามกับเจ็ดแน่นอนฟันธงเลยครับ ทีนี้ผมให้ท่านผู้ชมมาดูสามสูตรหลักของงวดที่แล้วว่าทำไมผมถึงไม่นำมาทั้งสามสูตรนะท่านผู้ชมครับ นี่เป็นของงวดที่แล้วนะ เขาผ่านทั้งสามสูตรนะท่านผู้ชม ดับผ่านดับเอาอยู่ทั้งสามสูตรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยครับ ทั้งสามสูตรเนี่ยก็คือสูตรที่ผิดหนึ่งสูตรมีสูตรนี้นะแต่เขาก็เดินต่อนะผิดแค่งวดเดียวท่านผู้ชม อีกสองสูตรก็เขาก็เดินดีนะครับแต่ทีเนี้ย สูตรแรกนะครับ สูตรหนึ่งเนี่ย ดับสามก็ไม่มีปัญหานะผมผมยังนำมาคำนวณเป็นตัวหลักในการดับในการคำนวณงวดนี้อยู่สูตรสองก็เช่นกันนำสองสูตรนี้ นำมาคำนวณอยู่นะครับแต่ว่าสูตรที่สามท่านผู้ชมเนี่ย ผลการคำนวณดับศูนย์ท่านผู้ชม ทีนี้ดับศูนย์นี่มันไปชนกับ เลขเด่นบางส่วนของผมนะซึ่งผมก็บอกตรงๆว่ามั่นใจประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าศูนย์จะดับนะ ผมมั่นใจว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะดับล่างซึ่ง ต้องรอวันสรุปอีกทีหนึ่งผมก็เลยไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยไม่นำสูตรนี้มาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมแต่ท่านผู้ชมสามารถเลือกนำไปใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านอาจจะเป็นสูตรบางคนก็ชนสูตรเด่นบางคนก็ดับหรือยังไงท่านก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ ท่านใดที่มีสูตรดีๆหรือว่าคิดว่าศูนย์น่าจะดับหรือน่าจะเด่น ไม่งั้นท่านผู้ชมก็เลือกทั้งสามสูตรเลยนะครับก็ดับศูนย์ดับสามแล้วก็ดับเจ็ด ก็ศูนย์ สาม เจ็ดก็ดับล่างไปเลยถ้ารวมสูตรนี้นะซึ่งสูตรนี้ผมไม่การันตีนะท่านผู้ชม <laughs> เอ่อใช้ได้ความระมัดระวังแต่ว่าสองสูตรเนี่ย ผมฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่มาแล้วก็เจ็ดด้วยนะ ส่วนศูนย์เราเอาไว้ก่อนนะท่านผู้ชมอยากถ้าท่านผู้ชมอยากจะเลือกใช้ก็นำไปใช้ได้เลย แต่ผมจะไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะไปชนกับเด่นล่างบางส่วนนะไม่ทั้งหมดนะบางส่วน ผมก็เลยไม่กล้าตัดสินใจว่าศูนย์ดับล่างไหมนะแต่ถ้าเป็นหลักสิบล่างเนี่ยไม่มาแน่ๆอยู่แล้วศูนย์น่ะศูนย์ไม่มาสิบล่างนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ แต่ส่วนหน่วยล่างนะเนี่ยเนี่ยแหละที่ผมเป็นห่วงคือเขาจะมาหลัก หลักหน่วยล่างไหมอันเนี้ยนี่ที่ที่ยังฟันธงไม่ได้นะครับ ก็นี่คือเป็นสามสูตรของงวดที่แล้วที่ดับผ่านหมดนะท่านผู้ชมเลือกท่านผู้ชมจะเลือกนำไปใช้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรากลับมาเนี่ยครับสูตรสามสูตรหลักที่ผม ฟันธงให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมสูตรนี้ สามสูตรนี้ ไม่มาล่างแน่นอนงวดนี้นะ ผมมั่นใจอย่างนั้นสูตรไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับสามเจ็ดนะ ฟันธงไม่มาล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับงวดนี้คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กับทางช่องด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เจอกันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะนำดับ บนล่างสามตัวสองศูนย์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ